สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับก๊อกน้ำก๊อกน้ำเนี่ยผมถอดมาจากเอ่อก๊อกอันนี้นะครับคือไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าเอ่อผมจะเอาไปใส่ที่ใหม่นะครับแต่ถ้าการใส่ที่ใหม่เนี่ยถ้าเรายังเอาเอ่อเทปพันเกลียวแบบนี้เหมือนอันเดิมนะครับมันก็จะทำให้เอ่อรั่วซึมนะครับ ฉะนั้นเราต้องแกะ อันนี้ออกแต่การแกะออกเนี่ยมันถ้ามุดเราใช้แบบเนี้ยมันจะออกยากนะครับเนี่ยมันก็จะออกเป็นเส้นๆ แล้วก็ โดยเฉพาะ ถ้ามันอยู่ในนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นไหมเอาออกยากนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมมีวิธีการเอาออกง่ายๆด้วยเวลา นิดเดียวเองนะครับอ่ามาดูอุปกรณ์เราเลย นี่นะครับอันนี้คือใบเลื่อยตัดเหล็ก อ่าวิธีการเอาออกนี่เราก็เอาใบเลื่อยนี้ครับมาถูแบบนี้นะครับเนี่ย ถูตามร่องแบบนี้ นี่นะครับเอาถูให้ทุกร่องเลย แล้วเดี๋ยว มันก็จะออกทีเดียวหมดทั้งหมดเลยนะครับ นี่พันไว้นาก็ต้องเอ่อถู นานหน่อยนะครับ นี่นะครับเราถูเฉพาะในร่องนะครับ อ่านี่ได้เป็นแบบนี้แล้ว เราก็ ดึงลอกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยเรามันจะลอกออกง่าย นี่นะครับผู้ชม เนี่ยเราก็จะเหลือแค่เล็กๆน้อยๆแบบนี้เราก็หยิบหยิบออกนะครับ อ่า เอาวิธีเนี้ย ก็มันจะเอาออกง่ายฟาถ้าเราใช้ เล็บจิกนะครับอันนั้นมันจะยากมากเลยอันนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเองมันก็จะออกมา เหมือนไม่ได้ตอนยังไม่ได้พันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ